ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ คุยกันหลังหวยออกนะครับเนาะ FC พ่อแต้มพามาเบิ่งว่าที่พ่อแต้มได้ไปนำครูบาอาจารย์มาเนาะครับเนาะอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดแดเนาะครับเนาะ ครับนี่คือ บ่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนี่ยปู่น้องหลักนะครับเนาะ ชุดนี้บ่เข้านะครับ แต่ว่าเลขติดเลขเนี่ยเลขฝันปู่นะครับเนาะ ก็ เลข3ตัวตัดเลนก็ถือว่าเข้านะครับเนาะมันจะมีโค้งสุดท้ายท้ายสุดๆอีหลีพอเตรียมได้ไปเอามานะครับ เอามาเบิ่งพออีเนาะครับเนาะ พออีสรุปโค้งสุดท้าย วิ่งบน0กับ4กับบ่มาเนาะครับเนาะ4มาล่างล่างบัด0กับ8ครับงวดนี้หลุดเนาะครับเนาะเลขพออีเนาะครับเนาะ ครับเอาธรรมดาครับเด็กก็มีเขามีหลุดเนาะ FC เนาะ ครับ ครับไปต่อที่ปู่38ครับ FC ปู่38นี่ มาครบล่างกับโบมาเนาะครับ FC เนาะ แต่ว่าจะมีโค้งสุดท้ายอยู่ที่พ่อเตรียมได้ไปเอาน้ำปูมาเดี๋ยวไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อันนี้ก็บ่เข้า หลุดไป ครับไปที่ปู่กูแก้วครับ FC ครับบนล่าง4กับ9มาทั้ง4ทั้ง9นะครับเนาะบนล่างเลขปู อยู่เข่านะครับเนาะ9นี่ไปบน4มาล่าง ครับแต่ว่าเลขปูเขามี7 4แต่ว่าเลขออก4 7นะครับเนาะก็ถือว่าเขา ครับ วันนี้เลขทะเบียนรถเป็นบ่ครับทะเบียนรถปูนี่419เขาตรงๆนะครับ19ปูเพิ่นก็คือสิโชคมันซิตี้ปูเนาะครับเนาะ ครับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเด้อครับเด้อที่ให้แนวทางผู้เตรียมมา ครับถือว่าเขาเนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขปูซุ่มปูตันมันนี่74ก็เท่าตัดเลนก็ถือเขาล่างเนาะครับ FC เนาะแต่ว่าเลขล่างก็มีอยู่นี่ตัวกันตัวร่องปูกับเขาว่า747เลขทะเบียนรถปูเขา19ตรงๆใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อเตรียมก็ได้เห็นพ่อเตรียมได้ไปถ่ายถ้ำเอาอยู่วัดปูอยู่นะครับเนาะ ครับ ปูกูแก้ว ครับ ครับนี่ปูสมหวังนะครับเนาะปล่อยต่องวด ครับ กับตัวเขาตัวเน้นปูนะครับเนาะ47ถือว่าเขาตัวเน้นของปู ปูเน้นให้4778เข้าบนล่างปูก็ถือว่าเขานะครับ FC เนาะ7ก็เข้าเลขวิ่งปู ครับ นี่ชุดแรกที่แต้มได้ไปเอาน้ำปู72มายังบ่ได้ครบเนาะครับเนาะไปเบิ่งตัวมันครบสักก่อน ครับเอามานี่ครับปู07อันนี้ปู07โค้งแรกแรกทีนึงพ่อแต้มได้ไปเอา นะครับ74ตัด เลขล่างปูดินี่ ตัด74ออก ไปอีกนะครับเนาะ FC เนาะอันนี้ก็ ครับพ่ออี ก็หลุดนะครับ FC เนาะงวดนี้6กับ8ล่าง0ก็หลุดนะครับเนาะเอาธรรมดาครับเลขก็มีเขามีหลุดนะครับ FC เนาะ ครับมาพ่อใจดีพ่อใจดีบน1078โอ้ เพิ่นให้บนเนาะครับเนาะเป็นบนแต่ว่ามันมาเข้าล่าง74เรียกออกล่าง47เนาะครับเนาะ ให้บนออกล่างพ่อใจดีครับ เอาพอเตรียมไปไว้อีกหน่อยเนาะครับเนาะ FC ก็เบิ่งไปนำอันนี้พ่อวิชัยครับโค้งแรกอันโอ้พ่อเซียนสงวย ครับพ่อเซียนสงวยบนวิ่ง9วิ่ง9กับเขาเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เขา มี49เพิ่นเน้นให้49ตัวเดียว ครับ ก็หลุดไปล่างก็ วิ่ง2กับบ่เขาเนาะครับเนาะ FC เนาะครับ เอางวดนี้ก็ตามกันต่ออีก ครับมาที่พ่อวิชัยนี่ครับ พ่อวิชัยโค้งแรกนี่ที่พ่อเตรียมได้ไปเอานี่ เน้น47ตัวเดียวไหมครับบน มาออกล่างให้ล่างกับ29มันออก19ก็ถือว่าเกือบ <laughs> เอาไปต่อครับ FC นี่ปูชัยวาน ปูชัยวานก็ หลุดเนาะครับเนาะ โอ้ เรียกล่างมันล่อง37เรียกออก47เนาะก็หลุดไปครับ FC วันนี้เลขแม่ดวงเฮงครับมึงดูครับนี่ เรียกแล้วเขามา4งวด5งวดแล้วเด้ งวดนี้ก็เขา47ตรงๆอีก แม่น้อยโศกมันนี่ที่นี่ แล้วว่ามันสิเป็นเลขบนนั่นล่ะแต่ว่ามันสิมาล่างหลาย หลายกว่าบนแม่แล้วว่านี่ก็มาเขาล่างอีกเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะติดตามไม่อีก แม่ดวงเฮงเลข6หาง ตรงๆ ครับ เลขป๋าหน่วยครับบาดนี้ ป๋าหน่วยบนล่างวิ่งรูด0กับ9มาเข้าเก้าเนาะครับเนาะเข้าตัวบนเน้น แต่ว่าจับคู่ ป๋าเราก็จับให้มี91เนาะครับเนาะเลขมันออก19ครับเข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มติดตามมาอีก นี่ครับโค้งสุดท้ายพอวิชัยเป็นมาเน้น38 39ผมมีจักมีแต่เก้าตัวเดียว อันนี้ก็รุดไปเขาตะโค้งแรกเนาะครับเนาะ ครับ พอเง่าก็รุดเนาะครับเนาะล่างวิ่ง0 03 05บ่มาบ่มีจักโตเนาะครับเนาะครับ อันนี้เลขพ่ออิน เลขพ่ออินวิ่ง0กับ8หลุดนะครับเนาะล่าง0กับ2ก็หลุด กัน0418หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ ครับปู38ครับบาดนี้ ครับปูเพิ่นเน้นให้ที่บนนะครับเด้อ72 74นี่ แต่ว่าล่างปูอะไรวิ่ง2ก็บ่มีเนาะครับเนาะบ่หลุดไป มาเข้าบน ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนออกตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับปู38เดี๋ยวพ่อแต้มไปติดตามมาอีก ครับนี่ครับเลขในตารางปู72นะครับเนาะที่พ่อแต้มได้ไปออก ก็ถือว่าหลุดไปเนาะครับ FC เนาะจับคู่มันบ่มีบ่เข้า แต่ว่าเก้ามันก็มาอยู่เก้า เก้ากับ4ครับตัวหนึงไปบนไปล่างจับคู่กันบ่ได้แล้วเนาะ FC เนาะ เอาหัวหน้าก็ตามกันไหมครับ FC เซียนกุดจิกครับเป็นว่าพ่อแต้มได้ไปเอามา เซียนกุดจิกวิ่ง บนล่าง4กับ9มาครับมาทั้ง4กับมาล่าง9กับมาบน จับคู่ครับ อันนี้ฟังนี่เพิ่นให้ล่างนี่ ครับก็74ก็เข้า47เนาะครับเนาะเข้าตัวกลับ ครับตัวกันเห็นบ่ครับนี่28 38 19เข้า19บนตรงๆ ครับนี่ เดี๋ยวพ่อ เตรียมจะไปติดตามมาให้อีก เพราะว่ากุดจิกเนี่ยครับเนาะเลขเราก็บ่ถือว่าบ่หลายหาง เบิดแล้วซี่ซุ่มนี้เดี๋ยวพ่อเตรียมสิเอา ซุ่มเสี้ยนในแดเขาที่พ่อเตรียมได้ เอามานี่ เอาส่วนนี้ส่วนที่เว้าไปแล้วเมื่อกี้นี่สรุปไปแล้วเมื่อกี้นี่ทุกครูบาอาจารย์นะครับเด้อพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับที่ได้ให้แนวทางพ่อเตรียมมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะบ่ว่าเป็นเลข ปูหลายๆปูที่พ่อเตรียมได้ไปเอามานะครับเนาะพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณอีกเทื่อนึงนะครับ วันนี้มาต่อกับ โค้งสุดท้ายเรียกรับจากอิสราเอลเนี่ยครับ ก็ถือว่าเขา19เนาะครับเนาะบ่ได้เข้าตัวเน้น ใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่ดอก ครับก็ถือว่าเขา19เนาะครับเนาะนี่เลขลับจากอิสราเอล กับปู่สมหวังนั่นแหละครับหรือว่าปู่ขุนเดี๋ยวพ่อแต้มจะติดตามให้อีก บานี้มาที่เซียน พี่ไม้สรุปโค้งสุดท้ายครับ FC มึงดูบน เด่น1กับ0เขาตัวเน้นพร้อมนี่ครับเลขวิ่งนี่เลขวิ่งนี่เขานี่ครับเนาะเลขเด่น1แต่ว่าจับคู่ มี15 16เนาะครับเนาะเลขมันออก19ก็ถือว่าเขาจะเลขวิ่งเพิ่นเนาะครับเนาะเลขเด่นเพิ่น บัดนี้ส่วนล่างครับบัดนี้ ส่วนล่างให้9 91 92 94เน้นที่92 91มาออกบนเฉย ออก19เนาะครับเนาะเป็นตัวกลับกัน แต่ว่าผู้ใดซื้อกลับไปกลับมาบวกบนบวกล่างก็สิได้เนาะครับเนาะกับเซียนพี่ไม้ นะครับเดี๋ยวงวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี่ตามกันต่อครับ FC นี่เลขเซียนคนริมทางเห็นบ่ครับพ่อแต้มว่าได้อยู่นี่ ถ้าบ่มักที่มันจับคู่นี่ก็จับสามารถจับบ่ได้นี่ก็ได้เห็นบ่ครับก็ถือว่า ก็มี91เนาะครับเนาะออกตัวกลับ เข้าตัวกลับเพิ่นจับเบิดก็9ชุดตรงๆ นะครับ เอานี่คือเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับส่วนล่าง กับหลุดเนาะครับเนาะ FC เนาะถือว่าหลุดเพราะว่ามีแต่4ครับ ออก4 7แต่ว่าบนเข่า ครับ เอาไปต่ออีกครับ FC มันก็ลายเนาะครับเนาะ มาที่เลข เด็ดสีแยกคอกวัว จับ39มาบ่ครบคือเก่าเนาะ FC เนาะ รู้สึกว่ามาจะ9กับ4หามาหลักร้อย ขาดเลข1ไป กับเลข7จับคู่38 39หลุดไปเนาะครับเนาะเลขสี่แยกคอกวัว ครับอันนี้มา เรียกรับจากวงในบนอย่างเดียว ส่วนกันหลายอาครูบาอาจารย์ บนก็ถือว่ารุดเนาะครับเนาะ FC เนาะรุดละเพราะว่ามันเป็นล่างใน4ครับเอาไปต่ออีกครับ FC มาเลขเด็ดจากเซียนชัยวาน บนล่าง ก็ถือว่าเลขวิ่งเขาเนาะ FC เนาะ เก้าก็ถือว่าเขานี่ จับคู่มี2 9 7 3จับคู่หลุดแต่ว่าเลขวิ่งนี่ถือว่า ใส่ได้เนาะครับเนาะ ครับนี่เลขเด็ดจากเซียนชัยวาน ครับมาต่อที่เลขเด็ดเซียนหนองคาย ครับเซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด0กับ9เข่าเก้าเนาะครับเนาะ จับคู่โอ้เขา ตัวกลับเนาะครับเนาะมันออก19เรียกออกพอได้มา91ถือว่าเขาอยู่เนาะ FC เนาะกับเซียนหนองคาย ครับไปต่ออีกครับ FC เซียนเลขวิ่งงวดนี้3กับ5 5ไปหลักร้อย ไปหลักร้อยคันวิ่งเอาก็ได้เนาะครับเนาะแต่ว่ามันบ่เพิ่นบ่ได้เน้นหาบาดนี้มันเน้น3มันก็เลยหลุดไปเลย ครับ วันนี้มาที่แม่ตะเคียนทองให้โชคครับ FC เห็นบ่ครับพ่อแต้มมั่นใจแม่ตะเคียนทองเข้าทุกงวดได้ ครับเข้า47เนาะครับเนาะนี่ พ่อแต้มตัดให้แต่48ซุมอื่นพ่อแต้มบ่กล้าตัด ก็ปรากฏว่าเข้าตรงๆ47ล่างเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวงวดหน้าตามต่อกันอีกครับ FC ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนอุดร เป็นในพ่อเซียนอุดรนี่บนวิ่ง บนเด่น4ไปล่าง จับคู่ มี73นี่14 94จับคู่บกระลุดเนาะครับเนาะพ่อเซียนอุดร ครับล่าง0กับ2กระลุดไป ครับหวยซองเงินล้านครับ เห็นแบงแดงเงินหวยซองเงินล้าน4กับ9มาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่4บ่มี47มีแต่46 49แต่ว่า9นี่มี91 91เข้าตัวกลับเนาะครับ FC เนาะหวยซองเงินล้าน จำไว้นะครับ FC งวดหน้าตามกันต่อเฮา ครับเนาะเอาไปต่อครับ ไปต่อที่พ่อช่างคม พอสังคมงวดนี้เลขวิ่งเราก็ เลขเด่นเราก็ถือว่าเข่าเนาะครับเนาะ9 9กับ0ครับมา9แต่ว่าจับคู่หลุดครับงวดนี้พลาดงวดนี้งวดเดียว เอาธรรมดาเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดธรรมดา ครับ เอาไปต่อที่เซียนพี่ไม้ ครับเซียนพี่ไม้ล่างนะครับ9กับ2ไปบนนี้แล้วครับนี่ โอ้91 เลขออก19ให้ล่าง เข้าบนเนาะครับเนาะ เอาก็ตามต่อ FC ถือว่า ใกล้เคียงใกล้เคียง มันต่อไปเลขเด่นกำลังวันครับ FC มาบ่ครบเนาะครับเนาะโอ้เพียง อยู่นี่คือบ่มีหาเนาะ FC เนาะแต่ว่าอยู่นี่มีหานี่5กับ9เข้าตรงๆเลยครับ FC งวดนี้ เลขเด่นกำลังวันจำไว้เด้อครับ FC เด้อเดี๋ยวตามกันต่ออีก เลขก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะครับเนาะ8หาง19เข้าตรงๆเลย วิ่งเอาได้ทั้ง2ตัว ครับนี่เลขกำลังวันเนาะครับเนาะ เลขเด่นกำลังวันเดี๋ยวตามกันต่ออีก ครับเข้า1เข้า19ตรงๆ ครับ เลขมงคลเป็นไงเนาะเลขมงคลบานนี้เอาเลขมงคล3กับ9โอ้มาแตะเก่าเนาะครับเนาะจับคู่บ่เข้า ถ้าเฮาวิ่งเอายังก็ได้เนาะครับเนาะ FC เนาะ3กับ9ก็มา9บน จับคู่บ่เข้า นะครับ เอา ไปต่อที่เซียนพี่ไม้อีกคงอันนี้เรียกเด็ด แม่นแล้วมันมี2กอก3กอกของเซียนพี่ไม้ เด่นบน0กับ1โอ้0กับ1ครับมา1นี่ครับเนาะ19แต่ว่าจับคู่บ่เข้าครับ FC มี15 16แต่ว่าเลขติดบนเพิ่นนี่ถือว่าแม่นอยู่ เอาไปต่ออีกครับ FC ไปต่อที่เลขลับจากวงในล่างอย่างเดียว บ่มาจักตัว <laughs> หลุดไปเนาะครับเนาะ ธรรมดาเอามาเจ้เลขวิ่งมานี่ วิ่งบน4กับ5 5ไปหลักร้อย4ไปล่าง จับคู่เป็นเลยครับ FC จับคู่บ่เข้า นะครับเนาะ วิ่งเอาได้อยู่หาไปหลักร้อยก็วิ่งเอาก็ได้ ล่าง3กับ9ให้ล่างไปบนอีกแล้วเกเลยวิ่ง91เลขบนออก19เอาให้ล่างไปบนอันนี้ให้บนไปล่าง <laughs> แต่ว่ากระสมเจเลขวิ่งเงินล้านเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งเพิ่น ครับเอาไปต่ออีกครับผม ไปต่อที่เซียนเลขล่าง2กับ8บ่มีจักตัว หลุดไป อันนี้มาที่ โอ้อันนี้บ่แม่น9ชุดบนตรงๆมาสั่น FC มึงดูไป74ยังบ่ตรงอยู่ยังไปตกกลับไปออกล่างพุ่น ถือว่าผิดแล้วเนาะครับเนาะ ถือว่าผิดไป ครับ ก็มีแค่นี้ครับ FC เบิดแล้วทั้งเบิดทั้งมวลเนาะครับเนาะ เอาก่อนอื่นพ่อแต้มก็กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์เด้อครับเด้อที่พ่อแต้มได้ไปเอาตัวเลขแนวทาง นำมาฝากพี่ฝากน้องพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ บ่ว่าจะเป็นปู่หรือครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์นะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆอีก แล้วก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับเอามีเขามีหลุดเนาะครับเนาะแต่ละอาจารย์ อาจารย์เขาก็มีอาจารย์หลุดก็มี เรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับสำหรับงวดนี้ครับมีซ้ำนี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีก งวดหน้าต่ออีก FC ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ นะครับเนาะ พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม